ข้าแต่ท่านเจ้าแม่อันศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ลูกช้างได้มาทำตามสัญญาแล้วนะครับหลังจากเมื่อคืนก่อนท่านเจ้าแม่ได้มาปรากฏตัวให้ลูกช้างเห็นเต็มๆเลยนะครับท่านเจ้าแม่บอกว่าได้ไปส่องช่องของเบิ้มมา แล้วอยากให้ลูกช้างได้มาทำให้ท่านลิ้มลองบ้างวันนี้ลูกช้างจับมาแล้วนะครับจะมาทำให้ท่านลองชิมแล้วเพื่อเป็นหลักประกันก่อนนะครับเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับ จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับตามช่องเบิ้มเลยครับ ยังไงขอลูกช้างชิมสักอึกก่อนนะครับเพื่อความแน่ใจ ดีจริงครับเจ้าแม่ถวายเลยแล้วกัน แล้วถ้าพรุ่งนี้ ออกเลขนำโชค3ตัวตรงๆที่ท่านเจ้าแม่ให้มา ลูกช้างสัญญาว่าจะนำเจ้าตัวนี้ มาถวาย2ลังเต็มๆพร้อมกับเจ้าตัวนี้อีก4แต่หากไม่เป็นไปตามนั้นไม่ออกตามนั้น เตรียมหาที่อยู่ใหม่เลยนะเจ้าแม่นะเพราะเดี๋ยวลูกช้างจะมาลื้อให้เรียบเลย สาธุ